ไว้นะรู้นะ
อันนี้สีกกอกค่ะ
สีกกอกนะครับฮันนี่สีกกอกนะครับก็คือ
ต้องถามนิดนึง
YouTube นะครับ
บางท่านก็อาจจะปลุกเหรียญขึ้นอย่างเงี้ยตะกรุดขึ้นอย่างเงี้ยแล้วแต่
ดีคุยไปผมได้พักเยอะ
แล้วแต่ว่า
ได้พักช่วง
จะปลุกอะไรขึ้นได้
พร้อมแล้วคุณป้าเอาจิตมาอยู่นี่ความรู้สึกมาอยู่ที่กลางฝ่ามือผม
นี่ท่านขึ้นจริงๆครับรู้สึกได้เลยว่าคนหัวลุกเลยนะครับ
ถ้าไม่นิ่งหลับตา
คุณป้ารู้สึกยังไงบอกนะครับขนลุก
อันนี้ รู้สึกปุ๊บรีบพยักหน้าเลยผมได้ไม่เสียเวลา
ตุบตุบ ร้อนเย็นบอกนะครับ
พร้อมแล้วไปครับ
ครับพยักหน้า
รู้สึกไหม
ร้อนฝ่ามือนิดนึง
ร้อนฝ่ามือนะครับ
ใช้ได้เพราะแต่ละคนไม่เท่ากันบางคนมีพลังงานวิ่งขึ้นหัวไหล่บางคนร้อนอยู่เท่านั้นก็จะวิ่งขึ้นแขน
พี่อ๋อ DIY
ช่องของพี่อ๋อ DIY
บางคนวิ่งขึ้นไหล่บางคนก็ตุ๊บตุ๊บบางคนก็ขนลุกแล้วแต่
นะครับ ครับอาจารย์จะเริ่มแล้วพี่อ๋อ DIY
รู้ช่องแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวให้ต้านหรือเปล่า
สัมผัสอะไรได้พยักหน้าเลยนะครับไม่ต้องรอนานนะครับ
แล้วแต่พี่ออน
ได้ไหมฮะได้บ้างไหม นิด
มันหัวลุกอยู่ครับ
คนหัวลุกนะครับ
พอแล้ว
คนหัวพอแล้วครับพอแล้วครับ
แค่นี้ละผมรู้ว่าเข้าไงเมื่อกี้ลอยผมดันถ้าโอ้โหเป็น10 ลูก เก็บพลังไว้ให้คนอื่น
คนหัวลุก นะครับที่ทำอย่างนี้เพราะว่าเมื่อไหร่เรารู้ว่าพระมีพุทธคุณเราจะไม่ให้ห่างไกล
แขวนได้เลยนะฮะ
ได้ครับเชิญเลยครับคนต่อไปเชิญเลยครับนะครับ
มีพุทธคุณแน่นอน รู้สึกวูบ
ผู้ใหญ่บ้านกกอกนะครับ
หรือตุบตุบหรือขนลุกแล้วแต่ผมบอกไม่ได้
ก็มาเลือกกันนะครับ
แต่ละคนไม่เท่ากัน
เลือกพระ อ่ะเราดูนะครับ
ถ้าไม่นิ่งหลับตาเอาความรู้สึกมาอยู่ที่กลางฝ่ามือผมตรงจุดนี้ พร้อมแล้วไปครับ
หลับตาโลด ตั้งกำให้
ขนมืออาจารย์ลุกนะครับ เห็นไหมครับขนมืออาจารย์ลุกนะครับ
รู้สึกไหม
ท่านก็ดีใจ
รู้สึกอะไรไหม ตุบตุบไหม
ท่านก็ดีใจอยู่
อ่ะเก็บไว้ดีเลือกให้ภรรยาผู้ใหญ่ด้วย
ผู้ใหญ่รู้สึกไงภรรยา ลูกเลิกผู้ใหญ่เลือกให้ครบนะครับ
ลูกได้หมดเลยนะ
พุทธคุณ
ผมให้ทุกคนคนละองค์เท่านั้นอย่าเลือกเกินนะฮะเพราะว่ามีจำกัดมีมา500
มี
กว่าองค์เดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวเย็นนี้ไปสกลนคร
เอาผู้ใหญ่เลือกให้ลูกให้ภรรยาได้เลยครับ
ไปช่วยเด็กป.1 ป.6 ที่ถูกกักตัวอยู่
พระอาจารย์ก็มา
ผมจะอาราธนาน้ำมนต์อยู่ไหนเนี่ย
น้ำมนต์น้ำมนต์อ่ะลืมเรื่องน้ำมนต์เลย
น้ำมนต์พระสมเด็จเนี่ย
คุณ
แจก
อาจารย์ครับ
อันนี้นะเคยลูกศิษย์ผม
อาจารย์ครับ ลองถ่ายพุทธคุณน้ำมนต์ให้ผู้ใหญ่ดีกว่าไหม อาจารย์ครับ
เดี๋ยวลองน้ำมนต์น้ำมนต์มีพุทธคุณ
น้ำมนต์ก็มีพุทธคุณนะครับที่จะไปช่วยคนเนี่ย
อันนี้คือวิธีพิสูจน์ไงถ้าผมบอกศักดิ์สิทธิ์มีพุทธคุณพวกคุณไม่เชื่อถูกไหม อาจารย์พูดจริงโม้เปล่าอาจารย์แต่ว่าถ้าแตะถ่ายพุทธคุณเนี่ย คือตัวคุณรับรู้ได้เอง
นี่คือเหตุผลไง
คือพลังงานพุทธคุณ ผมจะโกหกไงก็ไม่ขึ้นแล้วว่าไม่มีหรือมีไม่ได้แล้วเรารับรู้เอง
อ่ะเชิญนะผู้ใหญ่น้ำมนต์ครับ
ผู้ใหญ่ลองไหม ลองแตะถ่ายน้ำมนต์ไหม
ขออนุญาตแตะถ่ายพุทธคุณขออนุญาตแตะน้ำพันขออนุญาตเลยนะ
แล้วเดี๋ยวผมจะได้แจกชาวบ้านกกอกได้พ้นโรคร้ายไปนะจะได้ดวงดีๆกันเอาเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เดี๋ยวจะบอกวิธีใช้ให้จะบอกวิธีใช้ให้น้ำมนต์นะครับ
นี่คืออาราธนาจากสมเด็จแท้108 องค์นะสมเด็จพระระฆังแท้ ผมยอมแช่น้ำซีดหมดอ่ะขายไม่ได้เลยล่ะ ผ่ารู้สึกไหม รู้สึกแล้วเมื่อกี้ช็อตนี้รู้สึกไปแล้วนะ รู้สึกไหมฮะ
รู้สึกยังไงผู้ใหญ่ลองเล่าให้ลูกบ้านฟังไหมรู้สึกไง
เรา เพื่อความมั่นใจลูกบ้านเขาได้กล้าดื่มกล้าอะไรเวลาเขาประสบโรคร้าย
วูบวาบวูบวาบครับ
วูบวาบนะ สาธุใส่ไว้คุ้มครองนะครับครอบครัวมาที่กลางฝ่ามือผมนะถ้าไม่นิ่งหลับตาพร้อมแล้วไปครับเดี๋ยวผมจะถ่ายพลังพุทธคุณใส่ให้
สาธุนะ
ครับ 66หมดแล้วนะครับ66หมด
รับได้พยักหน้าเลย
ลุงเหลือแต่99
โอเคครับ
เป็นไงบอกความรู้สึก
รู้สึกยังไงครับรู้สึกไงครับ
โอ้ใจมันจะ
เห็นไหมบางคนบอกใจเต้น
เป็นอะไรไม่รู้
รัวๆบางคนขนลุกบางคนเหงื่อแตก
งานขนลุกเลย
นี่แหละครับนี่แหละครับ
ได้ของดีแล้วไปใส่เลยนะให้แคล้วคลาด
ใช่ไหม
ผมอยากรู้ทำไมองค์นี้แตกต่างองค์อื่นครับ
ปลอดภัย ก็เพราะลงธาตุรักสีดำแดงไงองค์อื่นไม่มีไง
ใช่ไหมครับ
ใช่นี่ไงองค์อื่นไม่มีมีองค์เดียวในถาดมีองค์เดียวใช่
มีองค์เดียว ใช่ไหมฮะผมเลย ยังงงเลยทำไมไม่เหมือน
อันนี้จะถ่ายน้ำมนต์พุทธคุณนะครับ
อ๋อเหมือนว่าถ้าเป็นลูกค้า VIP เนาะ
รับรู้แล้วพยักหน้าเลยครับ รับรู้ไหมเหมือนเมื่อกี้ไหมแรงกว่าไหม
มันเป็นเหมือนมันจะเป็น
พลังวิ่ง
ไฟฟ้าเล็กๆ
นั่นแหละใช่บางคนรับได้แรงบางคนรับได้เบาร้อนหรือเปล่าไม่ร้อน
ก็ร้อนอุ่นๆแต่ว่ามันจะมีเหมือน
พลังงานวิ่ง
ครับเหมือนกระแสไฟฟ้าเส้นเล็กๆ
ใช่
เข้าไปอย่างเงี้ยครับ
เนี่ยผมดันด้วยกสิณจิตที่ฝึกมา ใช่ตัวคนอย่างพระในคอเนี่ยสมเด็จ100 ล้านอะไรนี่รู้หมดเลยสามารถพิสูจน์ได้หมด
ช่องโกโกไลท์
ช่องโกโกไลท์นะครับก็คือยูทูบเบอร์ที่อยู่บ้าน ลุงพลนะครับตอนนี้เลือกพระเรียบร้อยแล้วนะครับ
องค์เลย
สององค์เลยนะครับ
จะได้แรงๆองค์เดียวแรงนิดนึงพอองค์สององค์ก็คูณสอง
ได้เลยเลือกได้เลย
โทษนะ
ไม่ได้ขอดูขอไปเป็นของตัวก็ได้อาจารย์นั้นให้ฟรีอยู่แล้ว
เดี๋ยวเอาความรู้สึกมาที่
แต่ต้องรับสัมผัสพุทธคุณ
กลางฝ่ามืออาจารย์
จะได้ไม่หลอกกันไงว่าเอาพระปลอมมาทำไม
บางคนจะวูบ ว่าแถวนี้บางคนร้อนมือชาขนลุก
พระจะต้องเป็นของแท้มีพุทธคุณ
แล้วแต่บางคนใจสั่น
ต้องผ่านพิธีพุทธาภิเษก
บางคนเจ็บ ให้นิ่งให้นิ่งก่อน อย่าประมาทอย่าประมาทเราเป็นยูทูบเบอร์เราต้องมีสติสมาธิสติห้ามประมาท เดี๋ยวผิดพลาดพร้อมแล้วไป รับได้พยักหน้าเลย
ไม่เอาเหรอ เดี๋ยว ใจเย็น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 
อะไรบ้างไหม
รู้สึกยังไงครับเล่ามาเลย
เข้าเนี่ยอาจารย์รู้
รู้สึกไงครับ
หน้าก็ไม่ยอมพยักหน้านะปล่อยให้ดันอยู่ได้
รู้สึกยังไง
เขาไม่สะใจไง
โอเคโอเคครับโชคดีครับ
เข้าข่ายห่วงใย นะครับแต่ถ้ามีใครสักคนเนี่ย ที่รู้เรื่องดีนะแล้วก็มาทำพิธีเบิกเนตรหรือว่าอะไรเงี้ย ให้ศักดิ์สิทธิ์ได้เนี่ย เพราะ ท่านมีฤทธิ์มีอะไรก็อาจจะไม่ถูกอายัดไม่ถูกอะไรเพราะท่านก็มีวิธีของท่านอ่ะ
แก้ปัญหาได้ใช่ไหมครับอาจารย์
แก้ปัญหาของบ้านกกอกนี้ได้หมดเลย